จากโจทย์นะครับ ถ้าชาวบ้านคนหนึ่งเลี้ยงไก่และสุนัขนับขารวมกันได้60ขา เมื่อนับสัตว์ทั้งสองรวมกันนะครับ ปรากฏว่ามีมากกว่า20ตัว ชาวบ้านคนนี้จะต้องเลี้ยงสัตว์ทั้งสองชนิดนะครับ ได้กี่แบบ แต่ข้อนี้ที่แน่ๆก็คือขารวมกันได้60นะ แต่ว่าจำนวนรวมกันนะครับ มันมากกว่า20ตัว แต่คราวนี้เราก็ลองเขียนดูนะว่า ไก่กับสุนัขเนี่ย มีอย่างละกี่ตัวได้บ้างนะครับ ให้ไก่น้อยที่สุดก่อน1ตัวนะครับ ถ้า1ตัวก็2ขา เพราะฉะนั้นขาที่เหลือสุนัขก็คือ60ไปลบ2นะครับ ก็เป็น58สุนัข4ขา ตรงนี้ก็หารด้วย4หาร4ปรากฏว่าไม่ลงนะครับ ถ้าไม่ลงแสดงว่าไก่ตรงนี้1ตัวเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าไม่ได้เราก็เพิ่มเป็น2นะครับ2เพราะจำนวนขา2คูณ2นะครับก็เป็น4ได้4ขา เพราะเอา60ไปลบ4ก็ได้56 56หารด้วย4นะครับได้14ก็ในแบบที่1นะครับก็คือได้ไก่2ตัวสุนัข14ตัว ต่อไปก็เพิ่มนะครับถ้าเพิ่มเป็น3ตัว3ตัวก็เป็น6ขา เอา6ไปลบจาก60ก็เป็น54 54หารด้วย4ลงไหมไม่ลงก็แสดงว่า3ตัวก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น4ตัว4ตัว8ขา8ไปลบนะครับเหลือ52 4ไปหารนะครับได้13เพราะฉะนั้นไก่ที่เป็นไปได้นะครับก็คือเนี่ยจะมี2 4แล้วก็ไล่ไปก็คือ6 8 10 12 14นะครับไล่ไปเรื่อยๆเราก็ไล่จนถึงตรงนี้นะ60ขานี่คือขาทั้งหมดนะครับ ถ้าเราหารด้วย2ก็คือเป็นไก่ทั้งหมดเลย ก็จะได้30ตัว เพราะถ้าไก่ทั้งหมดปุ๊บก็แสดงว่าไม่มีสุนัข ถ้ามีสุนัขก็แสดงว่าเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขาบอกว่ามันต้องมีทั้งสองอย่างนะ เนี่ยเลี้ยงไก่และสุนัขก็คือต้องมีทั้งคู่นะครับ ถ้าเราสังเกตสุนัขนะครับ แบบแรกที่เป็นไปได้ก็คือ14ตัว ลดมาเหลือ13ตัว ตรงนี้ก็ต้องไปไงลดมาทีละ1 12ตัว11ตัวนะครับ10ตัว9ตัวไล่ไปเรื่อยๆ นะแล้วเราก็รวมดูนะครับว่า ไก่กับสุนัขเนี่ยมีกี่ตัว เนี่ย2กับ14ก็เป็น16 17 18 19นะครับ20 21เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆถ้ามากกว่า20ตัวเราก็เริ่มนับตั้งแต่เนี่ยตรงนี้นะครับที่รวมกันได้21เนี่ย22นะครับไปเรื่อยๆจนถึง29แล้วก็ดูว่าตรงนี้มีทั้งหมดกี่แบบ เนี่ยถ้า1 2 3 4จนถึง9ก็มีทั้งหมด9แบบนะครับ